วันนี้เขาก็มาส่งเบาะนะ ก็รู้สึกว่ามันก็นั่งแล้วมันก็นิ่มขึ้นนะนะ อืม แต่แต่เดิมเก้าอี้มันเป็นแบบลักษณะแบบนี้ เนี่ย แต่มันก็นั่งสบายระดับหนึ่งนะ แต่ตรงปลายปลาย ปลายเท้ามันไอ้นี่ไง ตรงปลายเท้ามันเป็นเหล็กอะเนาะ แล้วเวลาวางขาอะไรเงี้ยมันรู้สึกว่ามันไม่ค่อยสบายไง มันขามันไปโดน โดนเหล็กอย่างเงี้ย มันไม่รู้สึกว่ามันวางขาแล้วมันไม่ค่อยสบาย เราก็เลยซื้อเบาะมาอีก <laughs> ซื้อเบาะมาเพื่อให้มันตรงเนี้ย มันจะได้ไม่โดนขา มันเวลาวางขา มันจะได้ไม่ไปโดนขอบขอบไปตรงขอบเนี้ย ตรงนี้มันเป็นเหล็กไง ตรงนี้มันเป็นเหล็กเนี่ย แต่ว่าตัวเดิมมันก็นั่งสบายนะ แต่พออันนี้เบาะมันก็ค่อนข้างจะนุ่มอะไรเงี้ยนะ ก็ไว้นั่งดูทีวีแบบชิลๆนะ อะไรเงี้ย มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ <laughs> ก็ ก็ส่วนใหญ่เราก็ไม่ค่อยนี่หรอก ประหยัดประหยัดนะนะ ใช้จ่ายแบบประหยัดประหยัดอะไรเงี้ย เราก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยฟุ่มเฟือยอะไรเนาะ ส่วนใหญ่ถ้าถ้าจะถ้าจะเลือก ของอะไรพวกนี้ก็จะเน้นแบบประหยัดไว้ก่อนอะไรเงี้ยนะ อันนี้ก็ไม่กี่ไม่กี่ร้อยหรอกอะไรเงี้ย อืม แล้วก็ ก็แบบชิวๆแหละ เราก็จะมี <laughs> หมอนอิงวางไปก่อน หมอนอิงวางไปก่อน แล้วเราก็จะนั่งดูแบบนี้เนาะ อืม แต่อันเดิมอะ เบาะเดิมอะ แต่เขาก็มีผ้าผูกให้นะตรงเนี้ย ผ้าผูกให้แต่ข้างบนเราว่าผูกแล้วมันไม่ค่อย มันก็มีข้างบนผ้าผูกแต่ว่าเราว่าผูกแล้วมันไม่ค่อยสวยไง มันก็เลยแต่เราก็ผูกแต่ข้างล่างเพื่อไม่ให้มันเลื่อนมาเนาะ นั่งแล้วมันก็นุ่มๆนะ นุ่มๆดี เบาะมันนุ่มๆดีแหละอะไรเงี้ย แล้วก็โอเค ไว้นั่งดูทีวีอย่างเงี้ย แต่ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมานั่งข้างนอกหรอก เพราะมันอากาศมันร้อน ก็ตรงนี้มันก็ระดับสายตาพอดีดูทีวีตรงเนี้ยนะ ระดับสายตา ก็ข้างนอกไม่ได้ติดแอร์ไง เดี๋ยวถ้าช่วงหน้าร้อนก็ไปดูในห้องนอนก่อน เพราะว่าในห้องนอนมันห้องเล็ก ห้องนอนเล็กติดแอร์แล้วมันไม่เปลือง ติดแอร์ข้างนอกแล้วมันเปลือง พื้นที่มันมันต่อต่อกันไปบ้านเล็กแหละ แต่ว่าห้องรับแขกห้องครัวห้องอะไรเนี่ย ห้องรับแขก ห้องครัว อันนี้ก็ห้องครัวมันต่อกันไปหมด มันก็เลยไอ้นี่นะ แต่เมื่อก่อนเรา เราซื้ออะไรมาก็เน้นประหยัดแหละ ไอ้เก้าอี้ตัวนี้ก็ประหยัด เน้นประหยัดประหยัดไม่ไม่ได้เน้นหรูหราอะไรนะอะไรเงี้ย ตอนแรกก็มานั่งดูทีวีตรงนี้ เอาหมอนมา พอตอนหลังก็มานั่งดูตรงนั้น เปลี่ยนไปนั่งดูตรง ตรงนี้อะไรเงี้ย ก็น่าจะ โอ้ละไว้คือแต่ถ้าเป็นหน้าฝนหน้าหนาวเนี่ยน่าจะมานอนข้างนอกมานั่งดูทีวีข้างนอกได้แต่ถ้าเป็นหน้าแบบ หน้า ร้อนเนี่ยวันนี้ช่วงนี้หน้าร้อนก็โอ้ แต่ถ้าช่วงนี้มันอากาศไม่ค่อยร้อนแล้วนะพอเลยหกโมงเย็นเลยห้าโมงเย็นหกโมงเย็นไปแล้วเนี่ยก็ไม่ค่อยร้อนแล้วพอพอพระอาทิตย์ตกอะนะก็ไม่ค่อยร้อนนี่ก็บรรยากาศสาวโสด เนี่ยครัวเคอก็ไม่ค่อยได้ทำ <laughs> ของเขอก็ยังวางกล่องในพวกลังมาส่งของเนี่ยนะต้องทยอยทิ้งเพราะว่าถ้าทิ้งหมด ทิ้งไปทีเดียวแล้วขยะเขาบางทีต้องทยอยทิ้งทีละสองถุงอะไรเงี้ย บางทีก็ เขาจะได้แบบไปทิ้งบ้านอื่นบ้างนะ คือหมายถึงรถขยะเขาถ้าเราทิ้งหลายถุงเกินมันก็ เกรงใจเขาด้วยแหละเขาต้องมาขนอะไรเงี้ยเรามาเต็มที่แล้วก็เอาไปวางกองกองขยะให้เขาแค่สองถุงครั้งละสองถุงอะไรเงี้ยอืมเพราะว่ามันจะได้เผื่อเผื่อบ้านอื่นด้วยนะเขาเผื่อบ้านอื่นเขาทิ้งด้วยไง นี่ก็ห้องครัวแล้วก็โล่งๆนะ ไม่ได้มีอะไรเลยแล้วก็ครัวก็ไม่ได้ทำหรูหราทำแบบเน้นประหยัดอะไรเงี้ยเนาะ ก็ ชิลๆ บรรยากาศที่บ้านก็เงียบๆอย่างเงี้ยนะเพื่อนๆเงียบ เก็บของอันนี้ก็ห้องเก็บของ ลังเลิงอะไรก็ยัง ยังไม่ได้นี่เลยนี่ห้องเก็บของเรา ห้องตากผ้าห้องเก็บของเรานะเนี่ย <laughs> ดู เราเก็บของอะไรห้องนี้แหละของมันเยอะนี่ห้องน้ำ สาวโสด แล้วนี่ก็บรรยากาศที่บ้านจะเป็นอย่างนี้ เงียบๆอยู่คนเดียวนะมันก็อะไรมากมายอันนี้ ห้องครัวมันก็จะทะลุกับห้องรับแขก มันจะทะลุไปห้องรับแขกอะไรอย่างเงี้ยไง ทะลุไปตรงนี้เลยมันก็จะถึงกันอย่างเงี้ยมันก็ไอ้นี่ นี่ก็เป็นห้องนอนญาติเนาะ เวลาญาติมาเยี่ยมแขกเขิกมาเยี่ยมก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ ก็จะเป็นที่นอนอย่างนี้ บางทีเขามาเยี่ยมมาอะไรเงี้ยก็จะได้ มานอนห้องนี้อะไรเงี้ยเวลาญาติมาอะไรเงี้ยนะ อันนี้ก็เพิ่งทำฝ้าใหม่นะห้องนี้ ฝ้าเพดาน ทำฝ้าทำอะไร ลองติดไฟใหม่ ทำแต่ห้องแขกนะห้องตัวเองยังไม่ได้ทำเลย ห้องเราอ่ะของมันเยอะเราก็เลยไม่ค่อยได้ห้องนอนเราอ่ะของมันเยอะเราก็เลย <laughs> ไม่อยากให้เขาไปทำฝ้าเพราะมันต้องรื้อของมาเยอะไง เราก็เลยเออเอาแผ่นเราก็ซื้อแผ่นมาปิดเองนะ แผ่นแบบเป็นฝ้าอะไรมาปิดห้องนอนเราเอง แบบเป็นเป็นสติกเกอร์อะที่มันคล้ายๆกับฝ้าเพดานอะเราก็ปิดเข้าไปอย่างเงี้ยในห้องนอนเราอะไรอย่างเงี้ยเนอะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี่ก็ห้องนอนเรา ส่วนใหญ่เราก็เปิดแอร์ไว้ในห้องแหละ แล้วเวลาเราถ่ายคลิปเสร็จถ่ายอะไรเสร็จ บ้านเราก็เป็นบ้านเดี่ยวเนาะ บ้านเดี่ยวชั้นเดียวแหละ มันเป็นบ้านเก่าแล้ว ส่วนใหญ่สมัยก่อนมันก็เป็นชั้นเดียวอะไรเงี้ยเนาะ เนี่ยเราก็จะมาติดฝ้าเพดานเนี่ย ซ่อมฝ้าเองนะ <laughs> ฝ้าเพดานซ่อมเอง แล้วบางทีเราก็มานั่ง ถ้าเราไอ้นี่เราก็มานั่งดูทีวี ดูทีวีห้องเราอะไรเงี้ย ก็ดูทีวีห้องเรา เนี่ย เราก็จะมีทีวีในห้องไว้ดูตอนไอ้นี่เนาะ ตอนนี้แล้วก็เราก็จะเปิดแอร์ไว้ตรงนี้ เปิดแอร์ไว้ข้างในห้อง ตอนกลางวันเราจะเปิดไว้ เราไม่ได้ บางทีเราก็ไม่ได้เปิดให้ ตัวเราหรอก เราเปิดให้เครื่องสำอางบ้างแหละ เราเกรงว่าเครื่องสำอางอากาศร้อนเครื่องสำอางมันจะเสีย แล้วก็โทรศัพท์ด้วยเนาะ เออ แล้วก็เปิด เราก็เปิดให้ตัวเราด้วยแหละ แต่ว่าเราก็เนี่ย บางทีเราเกรงว่าโทรศัพท์มันจะไอ้นี่ไง เออ มันจะร้อนเกิน เราก็เลยเปิดแอร์ให้อะไรเงี้ย แต่ถ้าหน้าหนาวหน้าฝนเราก็ประหยัด จริงๆเราก็เป็นคนประหยัดนะ นี่เวลาเราไม่อยู่ในห้องเราก็จะ ไม่อยู่ตรงจุดไหนเราก็จะเดินไปปิดไฟ <coughs> อย่างครัวเนี่ยเราก็ต้องรีบไปปิดไฟละ อืม ปิดไฟก่อน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะ เปลือง เราจะเปิดแค่ดวงเดียวแหละ อยู่คนเดียวด้วย ถ้าดูทีวีเราก็เปิด แต่ดูทีวีส่วนใหญ่เรา เมื่อก่อนเราก็เปิดไฟตรงทีวีนะ แต่เรา เราก็บางที บางทีเราก็ ไม่ค่อยอยากให้แสงมันสะท้อนอะไรเงี้ย เราก็เลยอาจจะปิดช่วงดูทีวี เราจะปิดตรงนี้นะ ตรงดูทีวี แต่เราก็จะเปิดรอบๆ เปิดไฟรอบๆ ให้มันไอ้นี่ไง ให้แสงมันเข้ามา แต่เรา คือไฟเรามาอยู่ข้างบนนี้เลย ไฟเรามันอยู่บนทีวีไง <coughs> มันอยู่บนนี้แล้วเราก็ไม่ค่อยอยากให้มันนั่นนะ เราก็จะอยากได้ฟีลแบบ ให้มันสบายสบายตาเนาะ เราก็เลย แต่ควรจะมีเสียงแสงสว่างเพียงพอนะ เวลาดูทีวีอ่ะ เพราะว่ามัน จะถนอมสายตาไง ใช่ไหม ควรจะให้แสงสว่างพอ ไม่ควรมืดเกินไปอะไรเงี้ย แต่ว่าเราก็ จะเปิดไฟรอบๆเลย ถ้าเราจะดูทีวีอ่ะ เราเราปกติเมื่อก่อนเราเปิดดวงนี้ แต่เรารู้สึกว่ามันก็มันมันจะจ้าไป สว่างจ้าไปเวลาเรานั่งดูทีวี เราก็เลยเฮ้ยปิดดวงนี้ ปิดดวงนี้แล้วก็เราก็ มาเปิดรอบๆอย่างเงี้ย เปิดแค่สองดวงเนี้ย เปิดแค่สองดวงเนี้ยแล้วแสงมันก็จะถึงทีวี พอเปิดทีวีแล้วมันก็เนี่ย ห้องดูทีวีมันก็จะเป็นระดับเนี้ย เราชอบแสงขนาดเนี้ยดูทีวีเนาะ อะไรเงี้ย มันก็ โอระดับหนึ่ง <laughs> อันนี้ก็จะมานั่งลองดูว่า จะมาดูว่าเฮ้ยเวลานั่งดูทีวีแล้วมันจะเป็นยังไง เพราะบางทีตอนช่วงเย็นๆเราก็จะมานั่งข้างนอกดูทีวีแล้วบางทีเราก็มานั่งทานข้าวตรงนี้ โต๊ะทานข้าวเราตรงนี้นะ โต๊ะทานข้าวอยู่ตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็ เราก็จะมาทานเสร็จแล้วก็นั่งดูทีวี แต่ช่วงนี้ก็ดูได้นะ เพราะว่าอากาศมันก็ไม่ค่อยร้อนหรอก พอพระอาทิตย์ตกก็ไม่ค่อยร้อนแล้ว เราก็จะมานั่งแบบอย่างเงี้ย แบบเนี้ย แล้วก็ แล้วก็เราก็จะ เหยียดขาไปแบบนี้นะ เหยียดขาแบบนี้แล้วก็นั่งดูทีวีอย่างเงี้ย <laughs> ชิวๆนะเพื่อนๆชิวๆอย่างเงี้ยแล้วก็จะเนี่ยแต่เราต้องมีหมอนพิงด้วยนะ หมอนตรงนี้พิงอย่างเงี้ยแล้วก็เราก็ดูทีวีตรงนี้ ก็เนี่ยเราจะดูแบบเนี้ย ชิวๆ <laughs>